เสียงอะไรอ่ะ อย่าบอกนะ มี ฝนขึ้นตก แต่ว่าใครอยู่ผาปันห้องไปเรียนหมดแล้วมันอยู่ในอันผับมันอยู่ในอันนั้น ผับมันอยู่ในอัน นี่สถานที่ปิดอยู่ เรียกแต่สิตกแล้ว ว่าจะประกาศคนหายว่า สักลายเจ็บมาสักลายมือมาเจ็บไหมครับสัน ลายมือไหน สักลายมือตัวไม่ค่อยเจ็บนะครับเวลาเราสัก สวัสดีที่รักสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับป้าดทรงผมเป็นไงบ้างนี่คือห่วงหลางแค่ฝนตกไหม ฝนตก พี่น้อง ซีทูบเราเป็นคนบนสุดลายเสือเนาะป้าด ซีเกียมกำลังร้องเพลงอะสันเออเป็นซีเกียมอันช่วงนี้ก็ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ หากินไผหากินมาได้พี่น้อง ยูรีกับไปออกงานกรุงเทพตอนนี้ยูรีอยู่กรุงเทพ2-3 วันละ ยูรีอยู่ที่ละ2-3 มือแล้ว นะครับพี่น้องเดี๋ยว ช่วงนี้งานของน้องหลาย งาน อีเวนต์งานอย่างสิพี่น้อง หลาย ยูริงานเข้าเยอะขนาดเพลงยูริไม่ได้ออกนะนี่ เพลงสองเนี่ยแต่ว่าเพลงสองซ้อมละ เพลงสองยูริซ้อมแล้ว ผมบอกเรื่องยาแล้ว เขาจะเป็นเกาหลีแหม เป็นหนุ่มเกาหลีแหม ใครจะแต่งตัวไร้สไตล์พี่น้องช่วงนี้จะเป็นไร้แบบเนี้ยแต่งไปเรื่อยบ่แห่งว่าเจ้าเบื่อไง แต่งไปเรื่อยไม่ให้ FC เบื่อ ซีแกมวันนี้ไปออกงานคนเดียวที่ เสียงอะไร บอสโนต บอสโนตเพิ่นว่าเพิ่นบอกเคารพไผเคารพแต่บอสบิ๊กพนักเพิ่นออกไลฟ์สด บอสโนตบอกว่าไม่เคารพใครนอกจากบอสบิ๊กว่างั้น เพื่อนบอกคือ บอกเอาใจเขาคือหลาย มึงถ้าเป็นเดอะแรปเปอร์ไง ซี่แกมไปออกงานเดียวอยู่ขอนแก่น ยูรีไปออกงานอยู่ กรุงเทพโตเกียวมีงานอยู่พัทยา เบิ่งไข่เพียงมุข่อยพี่น้อง งานแตกส่วน อ๋อเมื่อวานนี้อัน เป็นยังอันบางคนก็คอมเมนต์ว่า แดนเซอร์คือได้เอาดอกไม้มาไหว้บอสคือเรื่องมีอยู่ว่าเดี๋ยวจะพูดให้ฟังตอน บัดเนียน ก็เรียกว่าเรื่องแดนเซอร์อะไร เมื่อวานนี้ นั่น ที่ว่าเป็นยังคือถือดอกไม้สีนาเพิ่นมาขอโทษเรื่องหยังคือที่ว่าข่อยวีนนาลาข่อยจมมาลาข่อยจมข่อยกา ข่อยจมข่อยกา เพราะบางดีพี่น้อง เวลาข่อยสอนคนนี่ข่อยสิสอนให้แบบว่า ให้มันตื่น ให้มันตื่นให้มันเบิกให้มันเบิกบานข่อยสอนคนนี่ข่อยสอนให้ตื่นเบิกบาน ข่อยสอนคนนี่ข่อยสอนให้ตื่นเบิกบานให้แบบอุ้ยกูต้องตื่นแล้วกูต้องลุกแล้วสินะ มาที่นี่ เรื่องมีอยู่ว่า วันที่ว่าไปเล่นอยู่อันวันที่ว่าไปแสดงอยู่อัน ชลบุรีอำเภอหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ไปแสดงอยู่อำเภอหนองใหญ่โตเกียวมิวสิกไปเบิดวงไปเต็มวงมงกุงเต็มวงมงกุงไปซ้อมกันเมืองเกือง พากันไปอัน เบิดวงไปซ้อมตั้งแต่อัน4-5 โมงแรกนี่แหละอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีคนหลายคนเต็มงานเลยพี่น้อง คนเยอะมากกว่านั้นแบบขี้ตุ่มก็เยอะแต่ว่าคนแห่กันมาดู คนแห่กันมาดูทั้งแบบ อำเภอมาทั้งอำเภอแบบจริงๆอ่ะ แล้วมันคนเต็มไปหมดเลยสังกะสีอ่ะ แล้วมันเป็นงานผลไม้ ทีเนี้ย วันนั้นอ่ะเราก็ check sound ปกตินี่แหละ ทีเนี้ยพอเช็คเสร็จปุ๊บก็เลยกลับห้องกันไปแต่งหน้าแต่งอะไรก็พากันออกมา บาเนียน กำลังสิขึ้นแสดงเนาะ กำลังจะขึ้นแสดง กำลังจะเปิดไมค์อะนะ กำลังจะเปิดไมค์เตรียมตัวแสดงตุ้มตั้มมาเรื่องกำลังจะโอ้ยเปิดตัวทีมงานโตเกียวมิวสิกนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จีน่า ขึ้นบึ้ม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 ขึ้น บึ้มบั้มขึ้น ข้าวหนึ่ง ติงตังมากว่ะมีติงตังมากว่ะ บอส แดนเซอร์บอสเอาสุดจะมาได้ว่าสั้น คือจะไม่ชุดเปิดตัวสันมานี่ไม่ใช่นะ คือจะไม่ชุดเปิดตัวสัน เอาละเด้อมาใช่ละ สุดพื้นมีครบทุกสุดสุดกูก็บ่มีมือนี่ ทุกคนหลายๆท่านละมือนี่ ไม่ใช่ละ ศูนย์หมดนั้นที่ศูนย์อันนี้บอกแล้วมันจบไปแล้วแต่ว่าพูดขำๆน่ารักน่ารักให้ฟังเรื่องราวแบบ อุปสรรคฝ่าฟันของโตเกียวมิวสิกแต่ละวัน มันเรื่องมาจากไหนคือหูว่ามือนี่ต้องเปลี่ยนต้องมีชุด บอสคือต้องเปลี่ยนชุดไหมใช้ชุดซ้ำก็ได้ ฉันเป็นคนมาอลังการอยู่แล้วฉันเป็นคนมาแบบเต็มที่กับ FC อยู่แล้วนะ เสื้อไผ่อะนะ ฉันต้องโรงแรมกลุ่มมา ทำไมวันนี้มีชุดฉันไปไหน ประมาณสิละ ชุดแดนชุดเปิดตัวบอสผมขนาดเพื่อนทีมงานนี่ยูไซประมาณสิละ ประมาณสิละ บอสตอบจักคน บอสตอบจักคน บอสตอบจักคนพี่น้องบอสตอบจักคน ข่อยก็เลย ลงแอร์กลุ่มมา ตอบมาด้วยชี้แจงมาด้วย ชุดเปิดหัวหน้าไปอยู่ไหน ปัจจุบัน ซักบ่ทัน ลืมซัก ผู้หนึ่งกะ ซักแล้วผู้หนึ่งกับพานได้ซัก สุดเบิร์ด อันเบิร์ดอันนี้เบิร์ด เขาก็ระเบิดลงหลังหันตึ้มไงหนึ่งเขาก็เอิญหัวหน้าสุดแดนเซอร์มาคุย ทำไมถึงมันพลาดได้ ถึงพลาดก็ไม่ควรที่จะพลาดเพราะวันนี้คนมันเยอะถึงคนมันน้อยก็ต้องไม่ห้ามพลาดแต่วันนี้คนเยอะฉันศูนย์แทนที่ฉันจะได้โชว์แบบว่าอันนี้ที่ฉันเตรียมมา ฟูไหนก็แต่ว่าก็จะแสดงปกติไปคือเก่าบ่ได้เป็นอย่างเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคำพูดได้ฟังที่มันเกิดขึ้นกับอุปสรรคแต่ละวันโตเกียวหันษา โตเกียวหันษาตูปลา หันษา ข่อยรู้แล้วกลมปุ๊บ แดนซื้อพากันตึงเครียดแล้วบอสศูนย์แล้ว บอสศูนย์แล้ว บอสศูนย์ ข่อยกันหูยุว่าข่อยศูนย์ แดนเซอร์กับหูว่าข่อยศูนย์ซุ่มเนี่ยข่อยบ่เคยศูนย์ปานนี้หมู่บ้านก่อนข่อยศูนย์ที่สุดแล้ว มือที่ข่อยนั่นแหละคือข่อยศูนย์ที่สุดแล้วปกติข่อยบ่เคยลงไปว่าน้องแดนเซอร์เทียเด้ เรื่องนั้นเรื่องนี้นะข่อยสิผ่านไปตลอดโกกีไปแจ้งน้องแดนเซอร์คนที่ไปแจ้งคนที่ไปแจ้งคนที่ไปคุยบอสไม่คุยเพราะบอสมีงานเยอะมากมายบอสจะสั่งงาน1 2 3 4 ไว้ขึ้นมาอาทิโท ขันไว้ความสำคัญของงานบอสนี่ผู้ใดเสียความสำคัญตอนนี้ฉันว่าสิล่ะ บออะไรฉันว่าสิล่ะ พิษตับแล้วมือนี่ฉันว่า พิษตับกูแห้งแล้วมือนี่ลืมสุดกูว่าสิฉันว่า ฉันเห็นงานมือละ100เมนูนี่ฉันคือบ่เคยลืมสุดจักเทีย ฉันเห็นงานเช้าเที่ยงเย็นเย็นเที่ยงเช้าดึกตีหนึ่งตีสองตีสาม6 โมงเช้า ฉันก็ไม่เคยลืมอะไรเพราะว่าฉันมีคนเตรียมให้ เท่านั้นล่ะ ตื่นขึ้นมาก็ได้เป็นนันดอกมาลาดวงดอกไม้มาลาดวงดอกไม้ ก็เลยมาหาบอลก็เลยเป็นใบมาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้ขอโทษครับมันแม่ ตัวเกี่ยวแม่ตัวเกี่ยวตู้ปลาน่ะแม่ ก็เลยเป็นตัวเกี่ยวมาลาดวงดอกไม้ขอโทษครับขอโทษครับพวกเราจะแก้ไขไม่ทำอีกแล้วมันแม่นึกออกบอ นึกออกบอ เพราะว่า ลงหามาฉันบอกเลยฉันเขียนรถตู้ฉันหนีเลยฉันเขียนรถตู้ฉันบอกเลย ผิดแต่ฉันแห้งตั้งมา เป็นยังที่ว่าดูใช้เรื่องสุดใช่ไหมสิล่ะมันอย่างนักหนาเรื่องสุดนี่ สุดอะไรเนาะ บอกมันเป็นร้อยรอบแล้วเรื่องสุดนี่ ให้จัดตารางเว้นกันซักดูแลซอยกันสุดกับสุดเจ้าของใส่ หำกับกินหำเจ้าของ เงี้ยกับเงี้ยเงี้ยหำเจ้าของไข่หำเจ้าของย่อยต้องการอภัยสิซักให้ถูยู่นั่นทันดอกก็เลย อันนั้น จมก็เลยจม ส่งแม่กับเจ้าของแม่เงี้ยกับเงี้ยงามยิ้มด่าเจ้าของแม่ไหลลงหันแม่ซักเอาหันตัว สี่หาตัวหนึ่ง มันบ่ได้ไปบอกโดดแม่น้ำโขงดอกซักเสื้อผ้าไปซื้อ ก็เลยจม ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยเป็นคลิปมาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชาองค์พระพุทธบูชาองค์พระธรรม ก็เลย เดี๋ยวล่ะมันหัวจัก อันนี้แต่ว่าอย่าเป็นบ่อย บอสมาแนวตลกอะจริงนะ บอสมาตลกแต่ว่าถ้าบอสตลก ตลกด้วยแต่บอสมันจะมีสอดแทรกความจริงจัง บอสบีนี่คือ บอสเมาไหมเนี่ยไม่เมาไม่ได้กินแอลกอฮอล์อะไรเลย ไม่ได้กินแอลกอฮอล์อย่างไม่ได้กินอะไรเลยจ้า ตอนนี้ไม่ได้เมาอะไรเลยไม่ได้กินอะไรเลย กินไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะเพิ่งมาจากทำงานแล้วก็มาไลฟ์สดโซลี เบ้าแต่ว่าผมมันเป็นปึกซึกมาเลยดูคือยังคนง่วงนอนอยู่เสือเพิ่งตื่นนอนแต่นอนมาตามทาง นอนมาตามทางต้องมีคนดูแลช่วยให้เดินเสือ ไม่ต้องดูแลตัวเอง เพราะให้คนอื่นเคยให้คนอื่นดูแลแล้ว ถึงแม่เพื่อนดูแลเสื้อผ้ามันกับบอลยัดใส่ตะกร้าคือเก่า นึกออกบ่เพราะเราดูแลตัวเองดีที่สุดเขาประชุมกันแล้วเขาจะดูแลตัวเอง เสื้อผ้าหน้าแพรวในเสื้อเนี่ยเขาจะดูแลเจ้าของเขาประชุมแล้วเขาเข้าใจกันแล้วคุยกันอีกปีนึงแล้ว การเปรียบเทียบแล้วในปีนึงแล้วเรื่องกันไม่ได้เรื่องไม่เรื่องเก่าก็ได้โซเลเรื่องมาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้แผ่บูชาเห็นไหมบ้านนี่ไหม เขาก็เลยโอ้ เขาเป็นคนน่าตลก แต่ว่าตลกข่อยจริงจังเด้ ผมมาเสียงหนึ่งข่อยก็ไปตกเลยพี่น้องเวลาข่อยขึ้นไปที่นี่ นิดนึงข่อยเป็นคนเก็บรายละเอียดทุกเม็ด เพราะว่าข่อยเซลความตลกข่อยไปสอดแทรก ในทุกๆอริบทของคน แดน ทุกแผนกฉันต้องเข้าไปหาได้หมดทุกฝ่ายฉันที่เข้าไปในน้ำมือเธอทุกฝ่ายเลยฉันจะไปเก็บความ นิดหน่อยนิดหน่อยไหมฉันจะรับรู้ว่าพวกเธอมีปัญหาเรื่องอย่างไรบอกเธอเห็นงานเป็นไงเนี่ยฉันจะเข้าไปคุยแบบ เราเอาตัวเราเข้าไปถึงแต่ว่าให้มันมีระยะในการเข้าแล้วก็พอเด็กนะมาสบายใจในการทำงานของเราปุ๊บมันสิกาเบาการนั่นการอยู่กับห้องมันสิกานะผมอย่างนั้นแต่ป่านนี้ก็บอกกล้าปานใดอยู่ ผมก็ดีใจแล้วครับผมมีแค่นี้ครับ อีกหนึ่งผลงานที่ผมกำลังจะทำออกมานะครับตอนนี้ผมกำลัง ทำยาสีฟันออกมาครับคือผมกำลัง เทสยาสีฟันซึ่ง ผมกำลังจะเทสยาสีฟันที่มันดีที่สุด ผมคิดว่ายาสีฟันตัวนี้ มันจะต้อง สร้างผม ขึ้นมาอีกครั้ง ผมฝากแค่นี้แหละ 4,200 ท่านที่ดูผมอยู่ ผมคิดว่ายาสีฟันตัวนี้ จะทำให้ผม กลับมาเป็น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกครั้ง ตั้งใจทำมากๆทดสอบแบบ สุดๆผมฝากด้วยครับเร็วๆนี้เดือนนี้แหละ เดือนนี้จะได้เห็นยาสีฟัน ที่มีชื่อว่า Fin Dent Fin Dent Fin ไม่ใช่เดน Fin Dent Dental นะ Fin Dent คือผมกะ พยายามทำอะไรที่แบบว่า ที่มันจะดึงฉันมาขึ้นมาอีกรอบนึงอะไรเงี้ย ผมก็เลยจะฝากพี่น้อง ติดตาม ยาสีฟันใหม่ของผม ที่ผมใช้เองว่ามันดีมากๆ ผมอยากให้ยาสีฟันตัวนี้ไปอยู่ทุกพื้นที่หย่อมหญ้าของบ้านเรา มันเป็นยาสีฟันที่แบบว่าคนมีหินปูนอะไรอย่างเงี้ยแบบใช้ดีมาก แล้วฟันมันขาวมาก ใช้แล้วฟันขาวมาก สิ้นเดือนเปิดตัวขาย ขายบ่แพงเลยน้อง รอติดตามพี่น้องเด้อข่อยฝากแน่เพราะว่า ข่อยสิฟื้นได้อีกรอบนึงก็ย้อนยาสีฟันตัวนี้ล่ะข่อยคิดว่าจะกลับมา comeback เป็นหนุ่มน้อย100 กิโล ครั้งนี้ต้องฝากด้วยนะฮะยาสีฟัน Fin Dent ชื่อว่า Fin Dent ยิ้มแล้ว ฟันสวยนะครับพี่น้องและปากหอมตลอดยาวทั้งวัน นะครับ ลำพังค่ายเพลงก็ ตอนนี้ค่ายเพลงหมุนเวียนไปด้วยตัวเขาเองละค่ายเพลงสามารถหล่อเลี้ยงตัวเองได้ละผมก็ต้องหาอะไรที่มันหล่อเลี้ยงผม ได้ยั่งยืนและผมต้องหาสินค้าที่มันดีและต่อยอดและสินค้าที่จะดึงผม ขึ้นมาอีกรอบคือยาสีฟัน Fin Dent Fin Dent จะต้องกลับมา สุดๆเขาจะต้องเป็นเจ้าตลาดยาสีฟันออนไลน์ พี่น้องเอาติดตามเด้อ และออนไลน์ทุกพื้นที่หย่อมญาติเดือนหน้าเป็นต้นไปสิ้นเดือนนี้จะต้อง Fin Dent เต็มประเทศไทยแน่นอนFin Dent จะต้องเต็มประเทศไทยเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆนะครับแล้วการตลาดก็คือเตรียมสุดๆผมอยากให้ Fin Dent โด่งดังเป็นที่รู้จักของคนบ้านเราแล้วก็ให้ FC เราภาคภูมิใจว่า นี่แหละมันคือ ความสามารถ ที่เฮาทำขึ้นมาเอง โดยที่อาจจะมีคนเคยดูถูกเข้ามา เราขายสินค้าเพราะนั้นเพราะนี่เราขายดีเพราะนั้นเพราะนี่นี่ เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูว่า ยาสีฟันตัวนี้ ฉันก็จะทำมันมาด้วยมือฉันเอง มันสมองสองมือ ดูซิว่าคนที่ว่าเพิ่นดูถูกเฮา เรื่องว่า ตะกี้ขายของดีย้อน1 2 3 4 5 6 7 9 10จะทำให้ดูว่า อันไหนที่ทำให้ตัวเองแบบเดี่ยวๆมันจะเป็นยังไงทำให้ตัวเองดูนี่แหละไม่ต้องพิสูจน์ใครเวลาพิสูจน์เรื่องราวพิสูจน์กับตัวเองว่าสิ่งที่ผ่านมาฉัน ได้เป็นทุกวันนี้เพราะความสามารถฉันหรือความสามารถใคร นี่สิ่งที่คอยต้องทดสอบตัวของว่า คอยได้ดี เป็นคนเก่งคนโหนี่ยอมความสามารถคอยเองบ่หรือย้อนหยัง หรือย้อน FC ทางใดหรือย้อนผู้ใดหรือย้อน FC เฮาหรือย้อน FC ไผมันบ่พี่น้องเขาต้องพิสูจน์กัน นะครับ อยากเข้าด้อมบอสเต็มเลยอ่ะ โอ้โหคนรอเข้าด้อมบอสเพียบเลย รักเหมือนเดิมค่ะ ขอเสียงคนที่รอจะซื้อยาสีฟันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน่อยยาสีฟันจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะ Fin Dent เจ้าสิเป็น รุ่นแรก ที่อยู่กับความสำเร็จอีกหนึ่งรอบ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผมเคยขายนาริตามาร์ค ตอนอายุ10 กว่านะ ผมเอามาขายเนาะ เอามาลองขายเล่นๆน่ะ มหาศาลมาก แต่ว่าวันนี้ เหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็พยายามหาอะไรที่แบบว่าทำให้ตัวเองแบบ โชว์ power ตัวเองโชว์ความสามารถตัวเองดึงออกมาเขาไม่ความสามารถอย่างเขาดึงออกมา นี่แหละ นี่ล่ะ ความสามารถตัวนี้แหละที่เฮ็ดให้เจ้า ให้เจ้าของเบิ่ง ให้เจ้าของเบิ่งว่า มึงทำได้ มึงสู้ได้ มึงยืนได้ แล้วมึงเก่งอะไรเงี้ย มึงต้องทำ มึงดึงออกมาสิบิ๊ก มึงดึงตัวเองออกมาสิ จากอะไร มึงมีอะไร มึงดึงออกมาใช้ จากฟินแลนด์ ตัวเองเป็นคนพูดจา ดึงมาทำเอาให้หมด เพราะตัวเองเคยทำอยู่แล้ว อย่าไปหลงอะไรกับที่เขาพูด ทำออกมาอีกรอบหนึ่งสินะ ข่อยก็เลยต้องบรัช ยาสีแข้ว แต่ว่าแปรงดีๆ พี่น้อง แปรงแล้วปากขาว อันปากขาวปะนะ แข้วขาว ฟันขาว ขาวดีมาก ฟินเดนใช่ครับ ฟิน ฟินคือฟินแลนด์ ใช้แล้วฟิน ใช้แล้วหอมฟิน กลิ่นปากฟิน ฟันหอมฟิน ฟันขาวฟิน เดนคือ dental คือเป็นพวกเกี่ยวกับแข้วเฮา ภาษาอังกฤษ dent คือพวกเกี่ยวกับฟัน เกี่ยวกับยาสีฟัน ฟินเป็นเกี่ยวข้องกับชื่อผม เดนเป็นเกี่ยวกับช่องปาก เกี่ยวกับฟัน ได้ใช้อยู่ ทันอยู่ มาส์กหน้าและสบู่ อุ้ย ลูกค้ารุ่นแรกเลย ลูกค้ารุ่นแรกเลย น่ารักมาก ขอบคุณฮะ ลูกค้ารุ่นแรกเลย เอาดีๆ ดีใจมาก ลูกค้ารุ่นแรกเลย อันเนี้ย แจกบัตรฟรี 100 ใบ โอ้ มีคนแจก วันนี้ดูเหนื่อยๆ นะครับ ไม่ค่อยเหนื่อย แต่ว่ามันอาจจะแบบเพิ่งตื่นนอนนั่นแหละ รอสนับสนุนน้องบิ๊กเสมอจ้า ขอบคุณครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวอาบน้ำล้างหน้าก่อน เราจะต้องไปเดินไปแต่งหน้าแล้ว เราจะต้องไปขึ้นเวทีวันนี้นะครับ ตี 1 ครึ่ง ที่อีสานกาลเวลานะจ๊ะ อีสานกันเราให้กำลังใจบอสบิ๊กด้วยค่ำคืนนี้